สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ตาเล็กเฟอร์ Channel นะครับ Channel ของคนไม่กลัวเมียพ่อบ้านใจกล้าที่กล้าท้าอำนาจเมียตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปัดโธ่โอเคครับ วันนี้มีสาระดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เป็นสาย โซล่าเซลล์พลังงานสะอาดนะครับ ผมมีเจ้าหนี้มา ผมไปบ้านสวนเมื่อวานเนี่ย อันนี้เราซื้อไว้ประมาณหนึ่งปีแล้วล่ะครับ ติดประมาณยี่สิบ ยี่สิบตัวได้ แล้วทีนี้หลังจากเราใช้มาประมาณปีกว่าๆเนี่ย ป้าป๋าบอกว่ามันไม่ชาร์จ ไฟมันไม่ออก อะไรประมาณนี้นะครับ แผงเขาจะอยู่ข้างบนเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ ทำไมมันไม่ชาร์จ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมมันไม่ชาร์จ ก็เพราะว่าสิ่งสกปรกอันนี้เข้าไป ไปไปปกปิดหมดเลยนะครับ ค่อนข้างสกปรกมากบริเวณด้านบนนะฮะ ส่วนด้านล่างนี่ก็ ก็เคลอะพอสมควรเหมือนกัน ทีนี้มัน จะบอกทริคง่ายๆ มีเจ้าตัวนี้ด้วยครับ ทางเดินสวนนะครับ ผมก็เลยได้ไป เอามาสี่ สามอัน สามอันใหญ่คืออันนี้ นะครับ สภาพเดียวกันหมดเลย แล้วก็กับอีกหนึ่งอัน อันเล็กนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาแกะเช็คไฟดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ทีนี้เดี๋ยวจะเกริ่นนำอย่างนี้แล้วกัน อุปกรณ์พวกนี้มันเป็น ระบบไฟ โซลาร์เซลล์นะ เป็นไฟ ดี ซี ทีนี้ หลักการทำงานก็คือไอ้ตัวเนี้ยเป็นแผงโซลาร์เซลล์อันเล็กๆอันเนี้ยนะฮะ สี่เหลี่ยมเนี่ย รับไฟมา เป็นภาครับ รับเข้าไปแล้วผ่านวงจรวงจรแปลงเข้าไปแล้วก็ charger เข้าไปในถ่านนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แบบนี้ นะครับ อยู่ข้างในเนี่ยมีสองก้อนนะครับ แล้วก็จะเก็บไว้ตอนกลางคืนถึงจะทำงานนะครับ ในเวลามืดเขาจะทำงานอัตโนมัติเลย โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำการ อ่าแกะออกมาดู ข้างในว่ามีอะไรชำรุดเสียหายยังไงบ้างนะครับ อ๋อลืมบอกไปเพื่อนๆเดี๋ยวผมเอาให้ดู วัสดุที่เราจะใช้นะครับ ก็มีพวกนี้เลย นะครับ ก็จะมีกรรไกร กรรไกรเหล็ก ตัวเก่งเลยนะครับ ตัวนี้ตัวที่เรา service ไว้ตั้งแต่คลิป คลิปที่ทำความสะอาดนะฮะนี่ แล้วก็มีน้ำมันลอนสันเหมือนเดิม ไว้ทำความสะอาดแผงวงจร อันเนี้ย อ่าน้ำยาเช็ดกระจก เอาไว้ทำความสะอาดพื้นผิวด้านนอกของ เนี่ยฮะตัวกระจกตัวนี้ โอเค เอ้ยผมก็จะมีเจ้าน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำวิกซอลตรงนี้อาร์ Magic Clean บอกยี่ห้อไปครับ ของดีบอกต่อกันไปนะฮะ อะไรดีๆก็บอกต่อกันไป อ่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาหรอก อันนี้ก็จะมีแปรงทองเหลืองอันนี้เอาไว้ขัดทำความสะอาดภายนอกแปรงสีฟันเจ้าเดิมนะครับ แล้วก็เจ้ามัลติมิเตอร์ดิจิตอลสำหรับวัดอ่าย่านไฟที่จะออกวันนี้เราจะวัดไฟที่มาจาก อ่า แสงแดดนะครับ ย่าน ดี ซี ว่าจ่ายมาเท่าไหร่ ระบบ charger เขาจ่ายไฟเท่าไหร่ แล้วก็ อาฐานที่อยู่ข้างในเนี่ยยังเก็บไฟอยู่ไหมหรือเสียแล้วซ่อมได้หรือไม่อะไรประมาณนี้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็จะมี หัวแรงนะครับ ก็คือเจ้าบักใช้เป็นเครื่องบักกรีสำหรับ ตะกั่ว น้ำยาประสานประมาณนี้อ๋อลืมไป มีเจ้านี่ ที่ชาร์จถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ที่เราซ่อมไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆอยาก สนใจอยากเข้าไปดูไปดูนะครับ ตอนนี้ชาร์จได้ปกติใช้ได้ดีและเอามาโชว์ด้วยวันนี้ไม่ใช่โชว์เราเอามาใช้เลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะ นะ ทีนี้ผมมี ทริคดีๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีอุปกรณ์นำเสนอเพื่อนๆ อันนี้เป็นของ DeWalt นะครับ เป็นชุด ดอกไขควงรวมถึงบล็อก นะครับ เบอร์แปด เบอร์สิบนะครับ พวกนี้มีข้อต่อด้วย แล้วก็มีหัวแฉกหัว พวกนี้เต็มไปหมดเลย เซตนี้ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ย หรือสนใจเนี่ยไปหาดูได้เลยนะ ไม่เกี่ยวกับผมหรอก ใช้ดีเลยบอกต่อนะ เพื่อนๆ ทีนี้ ด้วยความที่เพื่อนๆสังเกตไหม เวลาเรามีไขควงชุดเดียวเนี่ย มันไม่สามารถทำงานได้ด้วยหน้างานเนี่ยน็อตสกรูตัวนี้มันเป็นสกรูขนาดเล็กนะ ถ้าเราเลือกใช้สกรูแบบนี้ เลือกใช้ ดอกไขควงแบบนี้ มันก็จะใหญ่ไป และก็ทำให้ ดอก หัวสกรูเนี่ยเสียหาย เพราะฉะนั้นมันเจ้า DeWalt เนี่ย หรือว่าหลายๆแบรนด์ก็ก็มีนะฮะ เราจะเลือกใช้แบบนี้นะครับ หัวจะหัวจะแหลมมาก เพราะว่าเราใช้จิก สกรูขนาดเล็ก อ่ะ แบบนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็เลือกตามสเปคการใช้งาน โอเค ก็สวมเข้าไปในบล็อกนี้เลย สะดวกมาก อันนี้ผมใช้กับเจ้านี้นะครับ ตัวนี้ใช้มา นาน น่าจะเป็นปีกว่าแล้ว ยังใช้งานได้ดี อันนี้หลักร้อยเองนะ เดี๋ยวเขาจะงอน เพราะว่ามี พี่ใหญ่เข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว ก็ต้องใช้เขามั่งนะครับ เดี๋ยวงอน โอเค พวกนี้จริงๆไม่ต้องถึงกับถึงมือสว่านก็ได้นะ เอามือ เอาไขควงอันเล็ก ไขควงอันเล็กๆก็ได้ ง่ายดี แต่ว่าผมเน้นความรวดเร็ว นะครับ ทำงานง่าย มีวัสดุอุปกรณ์ที่ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับ อย่างน้อยๆก็ได้ แงะออกมาเร็ว ถ้าเพื่อนๆไม่รีบก็ใช้ไขควงมือก็ได้ เดี๋ยวผมเก็บไว้ในถ้วยนี้แล้วกัน รถเดี๋ยวหาย โอเคครับ เนี่ยก็เปิดมาง่ายๆอย่างนี้เลยฮะ เนี่ย เปิดออกมาได้ง่ายๆเลย อ๋อ จะมีภาคจ่ายอยู่อย่างนี้ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ อันนี้เป็นการเปิดครั้งแรกเหมือนกันนะ เพื่อนสังเกตอย่างนี้นะครับ อ่า ตัวนี้คือแผงหลังแผงของไฟเนาะ ของแผงไฟโซลาร์เซลล์นะ อันนี้เป็นอีกสายหนึ่ง อันนี้ก็อีกสายหนึ่งสังเกตไหมเพื่อน สีแดงกับสีน้ำเงิน อันนี้ถ้าผมให้ผมเช็คนะ ผมคิดว่าตัวสีแดงน่าจะเป็น เป็น เป็นไฟบวกเนาะ อ่ะ โอเค ตัวนี้ก็วิ่ง วิ่งเข้าแผง อันนี้ก็วิ่งเข้าแผงฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะเช็คกันอีกทีว่ายังไงนะครับ ว่าแผงยังใช้ได้อยู่หรือไม่ ผมจะทำการเอาถ่านออกก่อน เอามาออกมาเลย ต้องระวังสายหลุดด้วย เนี่ย สายตัวนี้หลุด เพราะว่ามันเปิดได้แค่นี้ แงะออกมาได้แค่นี้ เอาละ เข้ามาตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเช็ค ใช้มัลติมิเตอร์เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เช็ค กระแสไฟซิว่ายังไงบ้าง อ่า ข้อสังเกตง่ายๆ ถ่านขั้วบวกจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นรูๆบุ๋มๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าด้านขั้วลบเนี่ย เขาจะ เขาจะแบนราบอย่างนี้เนาะ อันนี้คือขั้วลบนะครับ ข้อสังเกตนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะ เพื่อนคนไหนที่เก่งและรู้แล้วก็ถือว่าเป็น โอเคนะ แบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะวัด สองจุดสี่ สองจุดสี่ ถือว่ามีไฟนะ สำหรับถ่านตัวนี้มันจุแบตได้เต็มที่นี่ถึง สี่ โวลต์เลยนะครับ อันนี้ผมสันนิษฐานว่า อันนี้ก็ สองจุดสี่ เหมือนกัน จะสันนิษฐานแบบนี้เลยว่า ในส่วนของถ่านเนี่ยที่เราเช็คไฟแล้วเนี่ยมัน อันนี้มันก้อนเนี้ย สองจุดสี่ สองก้อนเลย เท่ากันเลย แปลว่าภาคการ charger เนี่ยมี มีการชาร์จอยู่ แต่ว่าไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่เนื่องจากเขามี สิ่งอุดตันหรือเศษฝุ่นเศษคราบอะไรต่างๆเนี่ยมาบังของกระจกหรือพลาสติกแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งไม่สามารถ charger ได้อย่างเต็มที่แผงวงจรก็ทำงานนะ เพราะว่า อันนี้ผม อันนี้อนุมานก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะก่อนว่า เพราะว่าไฟเนี่ยมันอยู่ที่ สองจุดสี่ เนี่ยยังมีกำลังงานอยู่ สองจุดสี่ สองจุดสี่ ก็ สองตัวนี่ก็ โอเคเลยนะ ยังใช้ได้อยู่ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการไปเช็คไฟดีกว่า ว่าภาคจ่ายเป็นยังไง เพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้เอาเจ้า ไฟส่องทางโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ เอามาตากแดดละ เอาแผงเนี่ยสัมผัสกับแดดโดยตรงนะครับ แล้วก็ตั้งมัลติมิเตอร์ไว้ที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ย่าน ดี ซี ยี่สิบ โวลต์ ผมจะตั้ง ยี่สิบ โวลต์ตลอดเลย เพราะว่า อ่า มันเช็คง่ายดีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะวัดไปที่ขั้วนี้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า สีแดง ที่มาจาก แดงที่มาจากแผงนะครับ ฝั่งนี้ เขาก็จะมาลงอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆไล่ไล่สายง่ายๆเลย มาจากฝั่งนี้ แล้วก็น้ำเงินมาจากฝั่งนี้ ผมจะเอาแดงตั้งแดงเป็นบวก อ่า น้ำเงินเป็นลบนะครับ โอเค ตอนนี้ ภาคของการจ่ายไฟเนี่ย จ่ายเข้ามาที่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ แปลว่ามีการระบบไฟเนี่ย ไฟเนี่ยรับไฟอยู่ แผงยังรับไฟแล้วก็จ่ายมาที่บอร์ดอยู่นะครับ แต่ว่าไม่สา ไม่สามารถเข้ามา ในส่วนของ ไอ้นี่ได้ เพราะว่าสิ่งสกปรกชัวร์ๆเลย แน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา แรงขัดดูก่อนนะ เบื้องต้นก่อน ทำให้เห็นตรงนี้เลย ยังไม่ใช้น้ำยาอะไรเลยนะครับ อ่ะ ขัดทำความสะอาดเบื้องต้นก่อน ตะกี้นี้ขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ห้า นะฮะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่า ยังไงบ้าง ศูนย์จุด หนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า โอเคครับ แปลว่าไฟ ไฟมา ไฟมาครับ ไฟมา โอเค เดี๋ยวยังไงเราไปทำ ทำความสะอาด แล้วก็ทำการ ทดสอบลองชาร์จดู เดี๋ยวจะเช็คไฟใน อ่ แบตเตอรี่ทุกตัวถ่านเจ้าถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ทุกตัวแล้วก็จะ mark mark เอาไว้ว่ามีแบตกี่โวลต์ต่อก้อนเนี่ยครับ เดี๋ยวจะ mark ไว้แล้วเดี๋ยวเราทำการ ทำความสะอาดทุกตัวเหมือนกัน โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ ทำความสะอาดในส่วนของ แผงตัวนี้ก่อนนะครับ และด้านนอกยังยังจะไม่แกะนะ เดี๋ยวฝุ่นเข้าไปข้างในด้วย ใช้แปรงทองเหลืองขัดไปก่อน หรือแปรงสีฟันแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะ แล้วแต่นะครับ นี่มันคราบมันฝังแน่นนะ ใช้ตัวนี้สะดวก ถ้าเพื่อนๆใช้พวกแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย หมั่นทำความสะอาดบ่อยๆก็ดีนะครับ อ่า เดือนละหนก็ได้ เอาผ้าชุบน้ำเช็ดธรรมดาเลยก็ยังได้เลย ถ้าเราปล่อยไว้นานก็จะเป็นสภาพแบบนี้ฮะ คราบจะฝัง โอเค ผมจะทำทำการแกะทุกตัวเลย ทำการแกะทุกตัวเลยแล้วกัน เพื่อจะได้ service ครั้งเดียวเลย นะครับเพื่อนๆ เหมือนเวลาเราทำงานนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา เรารู้สาเหตุที่มาที่ไปของ ของว่า มันเสียตรงไหน เราสามารถคิด วิเคราะห์ได้นะ แยกแยะได้ว่า สาเหตุปัจจัยที่มันจะควรจะเกิดอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นคุณสมบัติอันหนึ่งของช่างที่ควรจะมีเลยนะครับ บางทีช่างก็เขาก็ไม่ได้รู้นะเพื่อนๆนะ อาศัยประสบการณ์แล้วก็คิดว่าอาการแบบนี้ควรจะเป็นอันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้เราก็ลองฝึก ฝึกทำกันดูแล้วกันนะครับ ความชำนาญของใครของมันไม่เหมือนกันเลย โอเค ตอนแงะออกมาก็ระระวังด้วยครับ เพราะว่าสายเดี๋ยว เดี๋ยวจะขาด เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ แกะออกให้หมดเลย แกะออกให้หมด เดี๋ยวจะแกะตัวนี้ด้วย เพราะว่าทำครั้งเดียว สี่ตัวเลย ก็หวังว่าจะ สำเร็จทั้งสี่ตัวนะ คือบาง บางอุปกรณ์บางอย่างก็ไม่สามารถทำให้ ใช้ได้เหมือนเดิมทุกตัวนะครับ บางตัวผม ผมว่าแผงหน้าไม่ ไม่พังหรอก มันน่าจะเป็นเต็มที่ก็แบตบวมแบตอะไรเงี้ย แบตเสื่อมอะไรเงี้ยนะ ถ้าเพื่อนๆเจอแบตบวมนะ อ่า ก็สามารถเอาไปกระตุ้น เอาไปกระตุ้นแล้วก็ไปชาร์จให้เต็มแล้วก็เอามาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าวงจรพวกนี้ไม่ได้ใช้ไฟหนักอะไรมาก มันมีโหมดแบบว่า ไม่ได้สว่างทั้งวันนะครับ เพราะว่าแบตมีแค่สอง ไม่ ไม่ได้สว่างทั้งคืนนะฮะ เขาก็มีแบตแค่สอง สองก้อน ก้อนละเต็มที่ให้สี่โวลต์เลย สี่โวลต์ สอง สองอันรวมกันก็แปดโวลต์ อ่า นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้มีแบตแค่ก้อนเดียวด้วยซ้ำไปนะ แล้วก็ฝุ่นบานเลย ก็ทำความสะอาดนิดนึง เดี๋ยวผมจะลองเช็คไฟตัวนี้หน่อย ไอตัวเล็กเนี่ย ยังไงมั่ง สองจุดหกสี่ นะเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมโอเค เดี๋ยวผมจะอ่านค่าให้ฟังนะอ่ะน่าจะ สองจุดหกสี่ ใช่ป่ะ ใช่ครับ สองจุดหกสี่ แต่ก็แบตมันก็ยังโอเคทุกก้อนเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวอีกสองก้อนนี้ยังไม่ได้เช็ค สองจุดห้าเจ็ดห้าแปด ใช้ได้ ถ้าเพื่อนๆสนใจการกระตุ้นแบตนะครับ หรือว่าอันนี้ สองจุดสามเก้า เอาแบตเก่าไปกระตุ้น เอาแบตเก่าไปเพื่อจะทำการชาร์จก่อน เอาไปกระตุ้นก่อนที่จะไปชาร์จนะฮะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ ได้ทำข้อมูลไว้อยู่ ถ้าสนใจหรือเพื่อนๆอยากจะไปดูก็เชิญนะครับ ลองวนไปดู อาจจะมีข้อมูลดีๆที่เพื่อนๆต้องการก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการทำความสะอาดเบื้องต้นไว้ก่อน เดี๋ยวตัดภาพมาตอนที่เรา อ่า จะชาร์จนะครับ ลองไฟกันดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมได้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นแล้ว มันก็มีตามที่เราคาดไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นวงจรแบบนี้ก็อาจจะมี บางส่วนที่ จะขาดได้ เพราะสายไฟค่อนข้างเส้นเล็กมาก ผมจะทำการบักกรีเข้าไปนะครับ ใช้น้ำยาประสานเข้าไปทั่วเลย ไฟแรงมากเลย ถ้าหัวแรงดีๆนะเพื่อนๆนะ เราจะกดติดง่ายมากนะครับ ทำความสะอาดด้วยเนี่ย เขาเรียกผ้า ผ้าอะไรไม่รู้ แต่อันนี้ดีมาก โคตรจำเลย โอเคครับ บักกรีเสร็จแล้วก็จะในลักษณะนี้เลยนะครับเพื่อนๆ บักกรีง่ายๆนะ เชื่อม ประสานให้เขาเข้ามาด้วยกัน ทีนี้เดี๋ยวเรา จะ เบนไปยังไงดีนะ เพื่อจะเช็คระบบไฟว่า charger ยังไงเนาะ ผมก็ยังต้องการว่า เรามั่นใจแล้วล่ะครับ ตอนนี้ว่าระบบ charger ชาร์จอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะเบนไป เราทำความสะอาดเจ้าแผงนี้ดีกว่า โดยการแล้วแต่เพื่อนๆมีวัสดุนะ อุปกรณ์ในการจะทำความสะอาดก็เหมือนกันกับเราทำความสะอาดกระจกนั่นแหละ มันไม่ได้เกี่ยวกับแผงวงจรนะครับ แล้วก็ไอเนี้ยจริงๆมันมาจากคลีนหรือว่าเป็ดโปรหรืออะไรก็ตามที่น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆกลัวมันจะกัดก่อนอะไรเงี้ยก็ ก็รีบเช็ดทำความสะอาดอย่างไวแล้วกัน มันสกปรกมากๆเลย อันนี้หมดยัง ปรับละอองกันนะครับ โอเค เราข้อควรระวังก็คือให้ฉีดพ่นในบริเวณที่เป็น เป็นแผงเราเท่านั้นนะนะ ไม่ ไม่ให้เข้าไปอยู่ ไปเจอวงจรเขาโดยตรงนะเพื่อนนะ ผมได้ทำการเอาไอ้ตัวนั้นขัดแล้วเบื้องต้น แปรงทองเหลืองขัดไปแล้ว อันนี้เราก็จะขัดเพิ่มเติมในส่วนของน้ำยาตัวนี้ เข้าไปก่อนนะ เหมือนทำความสะอาดพื้นผิวด้านหน้าของเขา โอเค เช็ดเลย เช็ดอย่างไวเขาก็จะเริ่มใสขึ้นมาหน่อยนึงละ ทีนี้ก็นี่ครับ อันนี้ควรจะต้องใช้เลยอย่างยิ่ง เพราะว่าน้ำยาเช็ดกระจกนะ เพราะว่าเขา เขาเป็นกระจก ผมก็จะเอาผ้านี่แหละเช็ดง่ายๆ ทำความสะอาด เราจะพลิกไปตรงที่แผงวงจรเขาเนี่ยแหละครับ อ่า แผงโซลาร์เซลล์นะ เพื่อจะเป็นภาคที่จะรับไฟแล้วก็จ่ายไปที่แผงวงจร แล้วก็ charger ไปที่ถาดหรือเจ้าแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ของเราเนี่ยแหละครับ ผมจะเช็ดขัดรอบแรกด้วยแปรงทองเหลืองนะเพื่อนๆนะ หรือว่าเพื่อนๆมีใช้แปรงสีฟงสีฟันอะไรทุกรอบเลยก็ได้ แล้วแต่วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีนะ อันนี้ไม่ได้ตายตัวอะไรเลย ที่ผมมีเนี่ยผมใช้ตามที่ผมมีเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆมีอย่างอื่นก็ทำไปเถอะ ขอให้เขาสะอาดนะ แล้วก็ไม่ควรใช้แปรงที่มันแข็งเกินไป ไอ้ตัวนี้อาจจะเสียหายได้ ไอ้แปรงทองเหลืองของผมมันจะเป็นแปรงอ่อนนะครับ เล็กๆบางๆนะฮะ หลังจากรอบนี้ผ่านไปแล้วก็มองจากสายตาก็สะอาดมากๆนะ สะอาดมากๆเลย เดี๋ยวจะทำอีกสักรอบหนึ่ง เนี่ยครับ ตีตีตีเนี่ยเจ้ามัลติมิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยข้อดีคืออย่างเนี้ยเขาจะเตือนในส่วนของการทำความสะอาดก็ทำในรูปแบบของเราเลย อะไรอุปกรณ์อะไรที่มีก็สามารถมา adapt ใช้งานได้ ผมทำความสะอาดอันนี้เป็นรอบที่สามแล้ว อันนี้รอบที่สามแล้วนะครับเพื่อนๆอ่านี่ข้อดีของเจ้ามัลติมิเตอร์นะครับ เวลาเราเปิดค้างไว้ สักพักหนึ่งได้เวลาแล้ว เราไม่ได้ใช้ต่อเนี่ยเขาจะปิดอัตโนมัติเลย ก็จะมีการแจ้งเตือนแล้วก็ปิดอัตโนมัติงอน มึงไม่ใช้กูเหรอ ปิดตัวเองแม่งเลยเนี่ย โอเคครับ เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ยังไง อันนี้ก็สะอาด เรียบร้อยเหมือนกัน หลังจากนี้ไปผมก็จะทำการประกอบเข้าไปเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆ จะทำการวัดไฟนะ วัดไฟ ไอ้ตัวเนี้ย สองจุดกว่า ทุกตัว สองจุดกว่าหมดเลย แต่ว่าสิ่งที่พ่อบอกว่า อ่า อาการของเขานี่ก็คืออาการที่ไม่แสดงไฟออกมาเลย ถ้าแสดงไฟก็แสดงไฟออกมาอ่อนๆมากๆ แปลว่าแบตเตอรี่มันอ่อนนั่นเองนะครับ ระบบ charger ไม่ทำงาน โอเค ถ้าจะให้ดีนะ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ให้ดูสาธิตดีๆก่อนแล้วกัน สมมติว่าตัวนี้แล้วกัน เจ้าตัวนี้แล้วกัน ตอนนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ผมจะใช้แบตอีกชุดหนึ่งที่มันมีแบตอยู่ ลองเอามา charger กับเจ้าเจ้าตัวชาร์จหนึ่งแปดสองห้าศูนย์ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมวัดไฟให้ดูให้เพื่อนๆดูว่า ในกรณีที่เราเช็คแล้วนะ เช็คแล้วว่าแบตมันสามารถใช้งานได้อยู่ เอาไปชาร์จดู ตอนนี้ สี่จุดหนึ่งสาม นะครับเพื่อนๆ ก้อนนี้ สี่จุดหนึ่งสาม นะ อันนี้คือแบตของเครื่องพวกนี้แหละครับ ผมได้มีการแกะแล้วก็เอาไปชาร์จดูอันนี้ก้อนนี้ สี่จุดเก้า นะครับเพื่อนๆ การที่เราจะลองก็คือเราหาเราใช้แบตของเขาเนี่ยไปชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วกระตุ้นแบตเพื่อจะให้แบตเตอรี่เต็มแล้วก็มาดูประสิทธิภาพของหลอดไฟระบบการทำงานของแผงวงจรเขาว่าเขาเสียหรือไม่อะไรยังไงก็จากจากแบตเตอรี่นะฮะ ใส่ขั้วให้ถูกด้วยนะ โอเค ตอนนี้เราทำความสะอาดระบบ เสียงมอเตอร์ไซค์ ผ่านรถรถเยอะมาก ตรงหน้าบ้านผมนะ ตอนนี้เราทำความสะอาดระบบ charger แล้วเนาะแต่ว่าเรายังไม่ได้ลองกับกับระบบไฟฟ้า แต่ว่าตอนนี้เราจะมาลองตรงวงจรเขาว่าถ้าสมมุติว่าเขาชาร์จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าสมมติไฟเข้าไปแล้วในระบบเนี้ยมีแบตเตอรี่อยู่เนี่ยแล้วเนี่ยทำงานไหม ผมจะเอา เอาผ้าแล้วกัน ปิดไว้ไม่ให้แสงเข้า อ่ะ อ่าเพื่อนๆเห็นไหม อ๋อตอนนี้ไฟติดโอเค เพราะด้วยความมันมันครึ้มด้วยนะเพื่อนๆนะ อ่ะเนี่ยไม่มีไฟถ้ากดตรงเนี้ยแวบ ไฟมาแล้วครับ เนี่ยไฟเบา จำเลย แปลว่าภาคของการจ่ายไฟยังจ่ายได้ถ้ามีแบตเตอรี่ก็คือจ่ายได้ในกรณีที่ อ่า เราเช็คอย่างเงี้ยในแบตที่มีอยู่แล้วนะที่ที่ที่ ไฟเต็มนะมาเช็คอย่างเงี้ยแล้วตัวเนี้ยมันทำงานอยู่ แปลว่าหลอดไม่มีปัญหา ภาคจ่ายของแผงไม่มีปัญหา ถ้าเกิดมันมัน เป็นอย่างนั้นจริงๆลองเอาไปชาร์จแล้วชาร์จไม่ได้แนะนำเพื่อนๆง่ายๆเลยเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนถ่านเลย ใช้ไปสักพักหนึ่งเปลี่ยนเลยก็ได้แล้วก็เอาถ่านพวกนี้เอามาชาร์จเอามากระตุ้นเอาไว้ใช้ในรอบต่อไปได้นะครับมันจะได้ใช้ยาวๆและการใช้ถ่านเนี่ยไม่ต้องประหยัดมากใช้ถ่านดีๆหน่อยจะได้ใช้ในระยะเวลานานๆโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทำการประกอบและเช็คไฟทุกหลอดนะหลังจากที่เราทำการ service บำรุงในทั้งภายนอกภายในทำความสะอาดอะไรต่างๆทั้งวัดไฟจากเจ้าแผ่นโซลาร์เซลล์ เข้าบอร์ดแล้วจะว่าจ่ายเท่าไหร่แล้วก็วัด เอาไฟแบตเตอรี่จะที่มันเต็มอยู่แล้วเนี่ยที่เราชาร์จไว้ให้เต็มนะครับสี่จุดกว่านะผมจำตัวเลขไม่ได้ละ เข้าไปในภาคจ่าย ผลปรากฏว่าตอนนี้ใช้ได้ทุกตัวแล้วนะครับใช้ได้ทุก ทุกอันเลยสี่อัน อ่า ทีนี้ก็จะเหลือแค่การเสียบ ถ่านเข้าไปใน ในบล็อกรางชาร์จนะครับตอนนี้ข้างนอกเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ ครึ้มมาก เหมือนฝนจะตกนะครับวันนี้แดดค่อนข้างน้อยผมก็เลยเอาบางส่วนมาชาร์จ อ่ามาชาร์จ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์แท่นชาร์จตัวนี้นะครับที่ผมซ่อมไว้ ตั้งแต่คลิปที่แล้วละตอนนี้ใช้งานได้ค่อนข้าง ดีมาก ปกติมากดีมากไม่มีความร้อนอะไรเกิดขึ้นเหมือนผิดปกติเลย ใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยาก ไปชมก็ไปชมได้นะครับ สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีสาระชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ผมพ่อบ้านใจกล้าที่จะทำคลิปดีๆ ที่มีสาระมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้มาชมกันนะครับ อ่าจริงๆ เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมนะไม่ต้องเชื่อใครด้วย ไปฟังหลายๆ ที่ไปดูหลาย ๆ แนว เพื่อจะเป็นแนวทางในการเอามาปรับปรุงแก้ไขเฉพาะหน้าอุปกรณ์ของตัวเองนะครับเพื่อนๆนะ ในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมองว่ามันโอเค ก็ฝากกด คอมเมนต์ด้วยแล้วกัน มีวิธีการใดๆ ดีไม่ดียังไง หรือมีข้อมูลดีๆ สาระสำคัญอะไรดีๆ เอามาแชร์ลิงก์กันใน ช่องคอมเมนต์นะครับ โอเค เจอกันใหม่ see you.